ท่านอยากให้เข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆจังๆนะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมัน ท่านบอกมันไม่น่ากลัวถ้าเรารู้เนี่ยไม่น่ากลัว ไอ้โลกนี้เนี่ย น่าเสียดายนะคนในยุคนี้ มันติดวัตถุ ห่าง ยุคไหนติดวัตถุ โลกจะระบาดท่านบอก โลกนะ สารพัดโลก มนุษย์จะฆ่ากัน มนุษย์จะเบียดเบียนกันโกงกันตีกันฆ่ากัน มันจะเกิดภัยธรรมชาติมันจะเกิดโรคระบาด เกิดสงครามทั้งหมด มนุษย์ในยุคนี้ <laughs> เพราะมันติดวัตถุ มันจะด่ากันตีกันฆ่ากันโอ้โหสารพัดไม่เห็นนะทั่วโลกอะ ศาสนาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ศาสนาในโลกนี้เยอะนะ สอนให้ทำความดีหมดแหละ <laughs> ไม่มีศาสนา สอนไม่ให้ทำความดีแต่ว่าเขารู้ไหม รู้ในหนังสือ รู้ไม่จริงนะ ไม่เข้าใจจริงๆว่าตายแล้วไปไหน ถ้าเข้าใจจริงๆตายแล้วไปไหนเนี่ยโอ้ ไม่มีใครไม่ฝึกหรอกฮะเพราะในโลกวิญญาณเนี่ยเป็นโลกที่ลำบากกว่าโลกมนุษย์นะ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันมีความรู้สึกเดียว ไม่สุขทุกข์ พอออกจากร่างออกจากรูปนะ มันออกโดย ควบคุม รูปไม่ได้ ควบคุมธาตุไม่ได้มันควบคุมไม่ได้ นั่นเราปวดหัวปวดท้อง เดี๋ยวป่วยนะ มีสองทางให้เลือกคือออกจากร่างแล้วก็ไปหาหมอ ให้ความเจ็บปวดนะให้มันหายไป คือให้มันเถาหรือหายไป ถ้าไม่ออก มันก็ต้องบีบเราบีบธาตุเรา เราจะเป็นต้องออก รูปธรรมเราก็ นามธรรมมันก็จะออกจากรูปธรรม อารมณ์ไหนอะทุก ทุกแน่นอน ออกไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้มันเป็นธาตุเดียวธาตุรู้ เป็นญาณเป็นนามธรรมเป็นผี ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ถ้าเราฝึกเนี่ย เราควบคุมธาตุเราอยู่เนี่ย เรารู้ว่ามันจะอยู่กับเราไม่อยู่ ท่านบอกแล้วเองจะอยู่ทำไมล่ะ อย่าให้มันบีบเองเองก็ออกไปก่อนนะนี่คือการฝึก เตรียมตัว ตาย <laughs> แล้วเตรียมตัวเกิด ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดมันเด็กๆเราท่านบอก สามารถกำหนดได้ฮะ เกิดเลยก็ได้ ไม่เกิดก็ได้ ไปพรหมก็ได้ไปเทวดาก็ได้ เกิดไม่เข้าท้องก็ได้เกิดกับมนุษย์ก็ได้ นี่คือพุทธศาสตร์ จริง ถ้าฝึก ถ้าพิสูจน์ <laughs> เพราะพุทธศาสนาไม่ได้พูดลอยๆนะฮะ มันต้องพิสูจน์ฮะ มันต้องพิสูจน์ตามที่ท่านสอนนะ ผีมีจริงไหมออกจากร่างเป็นยังไงพิสูจน์ได้นะ พิสูจน์พระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ยตั้งแต่องค์ปฐมองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าเนี่ย พิสูจน์ได้แต่ยังมีภาพเลย สิ่ง ทุกอย่างในโลกนะ ที่เราทิ้งไว้ไม่ไปไหนฮะ พลังงานไม่สูญไปจากโลกนะ ไม่นะฮะ กรรมเราที่ทำไว้ในโลกเนี่ย ไม่ไปไหนยังอยู่นะฮะ อยู่นะตั้งแต่อดีตเนาะ ถึง ใช้แล้วก็ยังอยู่ หมายถึง ใช้กรรมทั้งดีและไม่ดีในอดีต ใช้หมดแล้ว แต่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะ อดีตแต่ยังอยู่ไม่ต้องพูดถึงอันใหม่เนาะ เพราะคนไม่เข้าใจไง อดีตคือปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ท่านว่าเองมารับเศษของกรรมในอดีต มนุษย์ในโลกเนี่ยแล้วก็ทำใหม่ ส่วนที่ทำใหม่นี่ ตามสภาพ สังคมที่เกิด บ้านที่เกิด สังคมที่เกิดตามหมู่บ้านตามอะไรพวกนี้มันจึงไม่เหมือนกันในโลกนะ ทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้ ห่างจากพุทธศาสนาห่างไปเรื่อยๆนะ เพราะวัตถุวัตถุมันเจริญ คน ทำให้ มนุษย์ด้วยกันติด ตุ สร้าง วัตถุได้ ให้มนุษย์ติด ตุก็มีทรัพย์แล้วล่ะ จะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงอะไรก็ได้มีทรัพย์แน่นอน <laughs> ทำให้มนุษย์มนุษย์ด้วยกันติดแต่ก็ชาติเดียวนะ ท่านไม่ให้มอง ใกล้นะฮะท่านมองไกลๆให้ฝึกแรงเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด อดีตปัจจุบันเนี่ยนะมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกไอ้การเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้าเราฝึกได้เนี่ย เราเข้าใจจริงๆเนี่ย เราจะกำหนดการเกิดการตายกำหนดหน้าตากำหนดเพศได้เลยอะ เนี่ยพุทธศาสตร์เนี่ย เราสามารถจะย้อนไปได้อะ ย้อนในชาติปัจจุบันเนี่ย เราทำอะไรมาเราก็พอจะรู้ จากชาติที่แล้วเนี่ย เราก็ย้อนได้ ถ้าเราจะย้อน